ห้ามทาห้ามผสมน้ำห้ามเอาอะไรใส่ในขันผ้าเช็ดน้ำนะครับ พี่ไปถ่ายตอนเขาตกลงกันเนี่ยน่าจะตกลงกันเสร็จแล้วนะพี่ ไม่เอาเข้าครับ น่าจะยกเลิกเลยครับ ครับ ฝั่งนี้ก็อยากให้ฝั่งนั้นยอมแพ้นะครับเพราะว่าผิดกฎ ฝั่งนั้นแพ้เยอะ แพ้เยอะแพ้เยอะครับ ตัวนี้คม ตัวนั้นโตตัวนี้คม ทำผิดใช่ไหมครับ ไอ้ทำผิดไอ้ตัวแสนคำครับพี่ ต่อไปถ้าไก่เป็นรองทำแบบนี้จะเสียแค่ 30% ไม่เสียเต็มครับพี่10 ล้านก็ 3% ก็ 30% นะ3 ล้าน ไม่ได้เสียใช่ไหมครับใช่ครับน่าจะยกเลิกกันเลย ผลการแข่งขันน่าจะยกเลิก ครับถ้าผิดก็ต้องขอโทษนะครับน่าจะอยู่ที่ แต่ละฝั่งคุยกันนะพี่ ไม่แฟร์เลยครับ ฝั่งแสนคำนะน่าจะเอาใส่น้ำครับ เอาผสมน้ำตรง ขันน้ำครับแล้วก็เช็ดตามตัวตามอะไรครับ ได้3 ครั้ง <laughs> ใช่ครับพี่ฟุก กิน3ฝั่งนะวันนี้ <laughs> ไปลองครับ นี่ก็ไม่ทราบนะพี่ว่า พี่ๆเขาจะตกลงกันยังไงน่าจะยกเลิกครับ ต้องรอดูของทาง ติดตามทางไอ้ ต้องเพจเนาะเพจสนามอย่างเงี้ยหรือว่าทางพี่ๆเจ้าของไก่ครับก็จะอัปเดตให้ดูว่าเขาตกลงกันยังไง พอไปลองก็ทำผิดกฎ จงใจทำผิดกฎครับ เพราะว่าคนที่ไปเฝ้า ผิดกฎฝั่งนี้ก็มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่จะไม่เอาเข้านะครับ สวัสดีพี่2,000 คนนะ เป็นแบบนี้ แยกย้ายกันไปหมดแล้วครับ ข้างนอกก็คุยกันนะครับ ยกเลิกกันง่ายไป <laughs> ชนต่อไหมครับไม่ได้น่าจะไม่ชนต่อแล้วพี่ แกะ ตอแกะอะไรแล้วครับ สนามไก่ทองท่าพระของเราครับ ขอนแก่นนะ
น้อย ไม่ไปตีไม่ไปตี
ก็ว่าอยู่นะ20 นาทีฝั่งนี้ไม่ได้เอาเข้านะครับ ตรงนี้ยาห้ามเลือดตัวใช่ครับพี่อภิสิทธิ์ยาห้ามเลือดครับเขาไม่หยดใส่น้ำนะ เวลาชนเขาไม่หยดเพราะว่าเขาไม่หยดไม่ให้ทาไม่ให้หยอด เขาใช้กี่ขัน ขันเดียวอะพี่ ตัวไหนเป็นรองครับ ตัวแสนคำเป็นรองครับยกสองทั้งยกเลย หมดยกแล้วยกสามทำผิดกฎครับก็เลยไม่ได้เอาเข้าครับฝั่งฉลามต้อแดงก็เลยไม่ได้เอาเข้าครับ สรุปยกเลิกใช่ไหมน่าจะยกเลิกครับพี่ชายครับ เทพพิทักษ์ทำผิดกฎครับ ฝั่งนี้ก็เลยไม่เอาเข้านะ ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์กฎบอลมี พี่ชูชาญบอกใช่ครับ สรุปไงครับสรุปน่าจะยกเลิกเลยพี่ ยกเลิกครับแล้วก็ปรับ 30% หรือเปล่า ชนฝั่งละ11 ล้าน น่าจะปรับประมาณ3 ล้านกว่าบาท3 ล้าน 3ครับพี่ๆเขาก็มีคลิปอยู่ครับก็ ถ้าจะให้กระจ่างก็ต้องติดตามฝั่งของพี่ ของฝั่งของฉลามตอแดงครับ ของพี่ฝั่งต๊ะซับบอนนะขานอกกำระเบิดไว้รีบกลับแหละทรงนี้ แยกย้ายเลยครับ